นี่คือการส่งพัสดุสุดหลอนใจกลางกรุงเทพนะฮะ ในซองพลาสติกนะฮะ มีไหมพรมที่ถูกถักไว้นะฮะ แล้วมีรอยเลือดอยู่ เฮ้ย นะฮะ ข้างหลังผมคือใคร ถ้าออกจะดูน่ากลัวแบบนี้เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะรับดีหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายก็รับมานะทุกคน ก็เอามาดูพร้อมกับชั่งใจว่าจะเปิดซองดีไหมนะฮะ แล้วพอเปิดออกมานะฮะ โอ้โห เห็นมีทั้งรอยเลือด เอ้ย นั่นไงทุกคน นั่นไง มันหลอนเบอร์นี้นะฮะ ต้องไปติดตามกันต่อในซีรีส์นะฮะ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับหลักฐานชิ้นสำคัญนะฮะ จากซีรีส์ปริศนาปมไหมทุกคนคือมาแค่นี้เนี่ยทำให้ผมต้องรีบไปดูเลยนะฮะเพื่อหาคำตอบว่าที่มาที่ไปของไอ้สิ่งนี้คืออะไรนะฮะคือเรียกได้ว่าเปิดปีใหม่มานะฮะโมโนเนี่ยก็ส่งซีรีส์ที่เรียกได้ว่าโอ้โห ลุ้นระทึกนะฮะที่จะต้องตามแก้ไขปริศนานะฮะร่วมลุ้นไปกับตัวละครนะทุกคนว่าเรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเข้มข้นมากๆนะฮะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนสอบสวนนะฮะเขย่าขวัญด้วยทุกคนคือมันมีความยาวทั้งหมด 12 ตอนนะฮะผมได้ดูตอนแรกๆมาละบอกเลยว่าสนุกมากคือมันไม่ใช่แค่ซีรีส์สืบสวนสอบสวนอย่างเดียวแต่ว่ามันยังมีเอาประเด็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะฮะคือในเรื่องเนี่ยนะฮะมันมีการฆาตกรรมนะครับผมโดยฆาตกรที่จะทิ้งปริศนาเป็นไหมพรมเอาไว้นะครับผมในที่เกิดเหตุนะฮะเป็นฆาตกรต่อเนื่องนะทุกคนโดยที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญมาแล้วอย่างน้อย3ศพนะฮะตอนนี้เนี่ยก็เลยเป็นปัญหาของพระเอกนะฮะที่รับบทโดยคุณนิวชัยพลนะครับผมชื่อว่าปีรันทรนะครับผมเป็นตำรวจมือฉมังที่จะต้องตามล่าฆาตกรให้ได้นะฮะเขาเรียกว่าฆาตกรไหมพรมแล้วกันนะฮะและเชื่อป่ะทุกคนคือแค่ตอนแรกของซีรีส์นะฮะก็พาเราไปรู้จักกับตัวละครแปลกๆนะฮะที่มีส่วนช่วยในการแก้ไขปริศนาในเรื่องนี้ด้วยนะฮะนั่นก็คือตัวละครที่ชื่อว่าสกายนะครับผมเป็นสาวสวยน่ารักนะฮะแต่ว่าเป็นผู้หญิงออทิสติกนะฮะในเรื่องนะก็รับบทโดยคุณบัวนลินทิพย์นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่านี่คือการพลิกบทบาทครั้งสำคัญเลยนะฮะเพราะว่าการเป็นออทิสติกต่างๆเนี่ยคือเขามีการ research พฤติกรรมได้อย่างละเอียดมากๆเลยนะฮะนึกถึงตอนที่ต่อธนภพเล่นในพี่น้องลูกขนไก่เลยแม้กระทั่งหมอเหน่งที่อยู่ใน Good Doctor อันนี้ก็เหมือนกันจะเป็น character ที่แบบว่ามีความย้ำคิดย้ำทำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีความ nerd nerd อยู่แล้วในรอบนี้เนี่ยเขาเนิร์ดในเรื่องของรหัสมอสทุกคนซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปมปริศนาการฆาตกรรมด้วยในรอบนี้นะฮะและยังมีความขัดแย้งมากกว่านั้นนะฮะเพราะว่าตัวพ่อของพระเอกนะฮะก็เป็นนักการเมืองคนสำคัญนะครับผมชื่อว่าดรชลธรนะครับผมอาจจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งตัวละครนี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญตรงที่ว่าเขาเคยมีส่วนร่วมนะฮะในการออกกฎหมายควบคุมประชาชนนะฮะที่มีสิ่งนี้นะฮะเรียกว่ายีนฆาตกรนะฮะ feel แบบเหมือนจะจำกัดพวก X-Men นะฮะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะวัดกันยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าคือถ้าเรียกได้ว่าแบบมีการตรวจเลือดนะฮะแล้วก็เฮ้ยผลออกมาเนี่ยมียีนฆาตกรเนี่ยก็จะถูกต้องสงสัยไว้ก่อนว่าอาจจะมีแนวโน้มก่อเหตุอาชญากรรมในอนาคตก็ได้นะฮะฉะนั้นก็จะถูกจำกัดสิทธิอะไรบางอย่างนะฮะในเรื่องนะก็เลยเป็นที่น่าสงสัยนะฮะว่าฆาตกรไหมพรมเนี่ยเขามียีนฆาตกรด้วยหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่มียีนฆาตกรเนี่ยเฮ้ยอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะฮะเพราะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วไอ้เรื่องนี้อาจจะใช้ไม่ได้จริงซึ่งอาจจะมีผลต่อคะแนนนิยมของตัวดรชลธรด้วยนะครับผมต้องบอกว่าเรื่องนี้นะฮะบทเนี่ยเข้มข้นมากๆนะฮะระทึกตื่นเต้นในทุก EP เลยนะทุกคนก็จะมีการทิ้งปมปริศนามากขึ้นเรื่อยๆนะฮะแล้วก็นำไปสู่บทสรุปที่แบบไม่รู้เลยว่าจะจบยังไงนะฮะแล้วก็ตัว cast ของคุณนิวชัยพลเนี่ยคือมาดนิ่ง มาดเข้มนะฮะคือดูเป็นตำรวจมากๆเลยนะฮะดูมีความเป็นผู้ใหญ่นะก็แบบ รู้สึกว่าแบบเหมือนจะต้องคิดตลอดเวลาในเรื่องนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกก็คือว่าคุณบัวนลินทิพย์เนี่ยโอ้โหเป็นบทหญิงสาวออทิสติกที่แบบท้าทายมากๆนะฮะแต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพี่เปิ้ลหัตยานะฮะก็กลับมารับบทด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีนักแสดงเจ้าบทบาทอย่างคุณน็อตวรฤทธิ์ด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าการันตีทั้งฝีมือความเข้มข้นทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับผมแล้วก็ยังมีผู้กำกับคุณเพชรวรายุนะฮะจากซีรีส์ Remember นะฮะมากำกับเรื่องนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันมาก และนอกจากนี้ทุกคนไหนๆเพิ่งเปิดปีมานะครับผมขออนุญาตแนะนำโปรโมชั่นนะของทาง Monomax นะครับผมเป็นโปรโมชั่น Fast 30 วันนะทุกคนคือคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าซีรีส์ของ Mono ปีนี้เนี่ยทั้งซีรีส์และหนังเนี่ยปังๆทั้งนั้นนะฮะแล้วยังไม่ใช่แค่นั้นยังมีเรื่องของแบบ Paramount Plus ที่บอกว่าจะมาควบด้วยนะฮะที่ทำให้เราสามารถดูคอนเทนต์ต่างประเทศได้ด้วยนะฮะยังมีกีฬาอะไรอีกนะฮะที่เป็นวาไรตี้ต่างๆ คือบอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะทุกคนนะฮะฉะนั้นเนี่ยแพ็กเกจเนี่ยสุดคุ้มนะครับผมเหมาจ่ายเลยนะฮะแค่ 129 บาทก็ปลดล็อกดูแบบ Fast Track ตอนใหม่ได้ก่อนใครด้วยนะฮะก็คือเรียกได้ว่าแบบใครอยากจะดูตอนใหม่ก่อนนะฮะเพราะว่ามันมันขนาดนี้สนุกขนาดนี้นะอยากดูก่อนใครนะต้องสมัครโปรนี้เลยนะทุกคนเพราะว่าแบบเป็นโปรที่จัดเต็มดูได้ไม่อั้นนะฮะยาวนานกว่า 30 วันทุกคนเขาบอกว่านี่คือโปรโมชั่น Fast Track นะฮะมี 3 มจาก Monomax นะครับผมมที่ 1 คือเหมาเลยนะทุกคนจ่ายแค่ 129 บาทก็ปลดล็อก Fast Track ชมเนื้อหาได้นาน 30 วันนะฮะมที่ 2 คือใหม่ก่อนใครนะฮะดูแบบ Fast Track ได้เลยไม่ต้องกลัวโดน spoil นะฮะมที่ 3 ก็คือไม่อั้นนะฮะไม่จำกัดจำนวนเรื่องนะฮะสามารถจัดเต็มได้ทั้งพากย์ไทยแล้วก็ซับไทยนะครับผมยังไงก็ไปติดตามรายละเอียดกันได้นะฮะในเว็บของ Monomax นะครับผมน่าจะชี้แจงได้อย่างละเอียดนะจ๊ะบอกได้เลยว่ารอบนี้สนุกแน่นอนนะฮะกับซีรีส์ปริศนาปมไหมนะครับผมเป็นซีรีส์ที่เรียกได้ว่าแบบโอ้โหทำตาลุกวาวตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ Monomax นะฮะก็จะมีอีกงานอีกมากมายนะครับที่จะจัดเต็มกันตลอดปีนะทุกคนฉะนั้นเนี่ยไปดูกันเยอะๆนะครับแล้วผมเนี่ยคือดูแค่ตอนแรกก็หยุดไม่ได้แล้วฉะนั้นขอตัวไปดูต่อก่อนนะจ๊ะ